บ้าง และที่สำคัญที่สุดนะครับ การทำงานกับสหภาพยุโรปเนี่ยเป็นการฝึกงานนะครับที่ได้ค่าตอบแทนที่น่าจะ มากที่สุดที่เคยเห็นมานะครับสำหรับการฝึกงานในประเทศไทยนะครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับก็ เป็นวันสุดท้ายนะครับที่ กำลังจะ เดินทางนะครับไปทำงาน ตอนเช้านะครับที่ สหภาพยุโรปนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ครับในช่วงโควิด ใน ระลอกที่3นะครับมันก็เลย ไม่ค่อยได้เข้านานแล้วเดี๋ยววันนี้จะเข้าไปเอาเก็บของเป็นวันสุดท้าย เช้านะครับก็จะมาเดินทางขึ้นรถไฟนะครับ ที่รถนะครับที่สถานีราชเทวี แล้วก็ไปลงที่สถานีเชิญ ครับ
นี่เป็นบรรยากาศภายในออฟฟิศนะครับ ซึ่งมาอยู่ได้ไม่กี่วันอีกปกติผมจะอยู่อีกห้องนึง แต่ว่า ตอนนี้น้อง intern 2คนออกไปแล้วก็เลยย้ายมาอยู่ห้องนี้ แต่พอย้ายมาไม่กี่วันนะครับ 8 วัน ก็เกิดโควิดรอบ2ขึ้นรอบ3ขึ้นนะครับ นี่ก็จะเห็นวิวสวยอย่างนี้ เดี๋ยวอีกสักประมาณนึงนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวว่าที่นี่นะครับกว่าจะเข้ามาเป็นยังไงบ้าง process ยังไงบ้าง แล้วก็เวลาเข้ามาเนี่ยต้องทำอะไรบ้างในแต่ละวันนะครับ แล้วก็ประสบการณ์ที่ผม ทำมาในระหว่าง 6 เดือนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวไปติดตามต่อไป ในส่วน section ที่2นะครับ ก็จะมาบอกในเรื่องของ วิธีนะครับการสมัครเข้า มาฝึกงานนะครับที่ สหภาพยุโรปนะครับ ซึ่ง ในแต่ละปีเนี่ยก็บอกไม่ได้ว่ามีกี่ครั้งนะครับ แต่ก็ให้ติดตามนะครับทางเพจ EU กันได้บ่อยๆนะครับ ซึ่งก็จะมีการประกาศนะครับในการทั้งสองตำแหน่งนั่นคือ การฝึกงานแบบพี่นั่นเองนะครับ นั่นคือการฝึกงานกับฝ่ายการเมือง แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือฝ่ายด้าน ข้อมูลนะครับหรือฝ่าย Press and Information นั่นเองนะครับซึ่งการฝึกงานในแต่ละอันเนี่ยก็มีการคัดเลือกนะครับไม่เหมือนกันนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมา รีวิวนะครับการ step ในการคัดเลือกเข้าฝึกงานในสหภาพยุโรปเนี่ยในฝ่ายการเมืองนี้เป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งต้องบอกได้เลยว่า เป็นการฝึกงานที่ดีมากแล้วก็หินมากๆเลยครับในการที่จะเข้าไปฝึกงานณที่นี่นะครับซึ่งแต่ละปีก็การันตีไม่ได้เหมือนกันว่าจะมีคนสมัครเท่าไหร่แต่เราต้องบอกได้เลยว่าคนที่จะเป็นคู่แข่งกับเราเนี่ยก็ไม่ใช่เฉพาะคนไทยเพียงเดียวนะครับซึ่งตาม ระเบียบของการฝึกงานที่สหภาพยุโรปเนี่ยมันมี ให้ต่างชาติเข้ามาด้วยหมายถึงว่าชาติสมาชิกของสหภาพยุโรปเข้ามาฝึกงาน แล้วก็สมัครในตำแหน่งนี้ได้ด้วยนะครับซึ่งวันนี้ก็ตำแหน่งอันแรกเลยนั่นก็คือซึ่งการคัดเลือกนะครับมีด้วยกัน3ขั้นตอนนะครับซึ่งหนึ่งก็คือการคัดเลือกนะครับโดยการ pre-screen นะครับจากพวก CV เอกสารต่างๆนะครับแล้วก็2คือการคัดเลือกโดยการให้สอบข้อเขียนนะครับกับประเด็น การเมืองนะครับเพราะถ้าเป็นฝ่ายการเมืองก็เกี่ยวกับการเมืองนะครับก็อันที่3นะครับ ถ้าผ่านรอบที่2มาแล้วก็จะสู่การสัมภาษณ์นั่นเองซึ่งทั้งหมดมีการขั้นตอนด้วยกันนะครับซึ่งใช้ระยะเวลานี้ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ นั้นๆปัจจุบันนะครับเป็นยังไงถ้ามีโควิด ก็คงจะใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการในการคัดเลือกนะครับ โอเค มาดูกันในเรื่องประเด็นแรกนะครับการคัดเลือกตอนแรกนะครับก็คืออยากจะแนะนำน้องๆนะครับที่ส่งใบสมัครเข้ามานะครับในการกรอกใบสมัครนะครับแล้วก็ CV นะครับสำคัญมากๆนะครับเป็นตัว บอกว่าน้องๆเหมาะกับตำแหน่งงานมากแค่ไหนประเด็นแรกนะครับก็คือน้องๆใส่ข้อมูลที่นะครับสามารถ relate กับ ตำแหน่งงานนะครับเช่นฝ่ายการเมืองนะครับก็ใส่ตำแหน่งที่ เราเคยไปฝึกงานที่ไหนมาเช่นสถานทูตหรือทำกิจกรรมนะครับเกี่ยวกับ ข้อมูลการด้านการเมืองหรือเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆในมหาวิทยาลัยนะครับหรือเคย ทำวิจัยช่วยวิจัยอะไรเงี้ยจะช่วยมากเพราะตำแหน่งนี้เนี่ยจะใช้การความสามารถในด้านวิจัยการหาข้อมูลสำคัญมากๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ ในเรื่อง ข้อจำกัดสำคัญมากที่สุดอันหนึ่งก็คือนะครับน้องๆนะครับต้องจบจากป.ตรีก่อนนะครับ ก็ ต้องจบมาแล้วก็ ทำงานได้ไม่เกิน1ปีนะครับถึงจะ eligible หรือมีคุณสมบัติพอได้สมัครอันนี้ได้ถ้าเกินแล้วนะครับก็อาจจะโดนตัดชื่อไปในตั้งแต่ตอนแรกนะครับซึ่งอันนี้สำคัญมากๆนะครับ อันที่2นะครับก็คือเมื่อผ่านอันนี้มาแล้วนะครับอยู่เมื่อมาเข้าสู่ในรอบข้อเขียนเนี่ยอันนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าตอนสอบข้อเขียนเนี่ย ก็จะมีการให้สอบตอนสมัยผมนะครับก็คือการตอนนั้นมันมีโควิดนะครับเราก็ต้องก็สอบผ่านออนไลน์ไม่แน่ใจว่าตอนที่ปกติเนี่ยสอบข้อเขียนเนี่ยต้องไปสอบ on-site ที่สถานที่หนึ่งหรือว่าสอบที่ออนไลน์เหมือนกันแต่ว่า ตั้ง2ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการสอบเป็นแบบออนไลน์นะครับซึ่งก็จะส่ง หัวข้อนะครับให้น้องๆไปเขียน นะครับซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการนะครับว่าจะส่งหัวข้ออะไรไปแต่ว่าแน่ๆคือเกี่ยวกับการเมืองแน่ๆนะครับซึ่งน้องๆต้องให้ความสำคัญ มากๆนะครับกับติดตามกับสถานบ้านเมืองใบ้ง่ายๆคือเกี่ยวกับการเมืองนั่นแหละแต่เป็นเกี่ยวกับเหตุการณ์ปัจจุบันส่วนใหญ่ทั้งที่ผ่านมาคือก็ขึ้นอยู่กับว่าพี่ๆต้องการจะได้น้องๆแบบไหนแล้วก็ต้องการจะ ได้คนที่แบบมีความสามารถทางด้านไหนเข้ามาช่วยพี่ๆในตรงนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่ามันจะเกี่ยวกับการเมืองนะครับซึ่งอันนี้เนี่ย เตรียมตัวการเขียนนะครับเป็นอย่างดีซึ่งก็เขียนมาก็ก่อนที่จะ มีการสอบข้อเขียนไปเนี่ยพี่ๆก็จะส่ง instruction ไปก่อนนะครับเพื่อให้น้องๆได้เตรียมตัวว่ามีเกณฑ์เขียนกี่คำเขียนในรูปแบบไหนเขียนอะไรยังไงเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละปีว่าจะเป็นยังไงนะครับซึ่งก็ต้องติดตามนะครับใครที่ผ่านเข้ารอบก็จะได้รับการติดต่อไป ในส่วนข้อที่3นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนที่สำคัญมากเช่นเดียวกันซึ่งบางทีนะครับเราก็ อาจจะเขียนดีก็ได้แต่ว่าบางทีเวลามาสัมภาษณ์เนี่ยมันก็อาจจะตื่นเต้นเนาะแล้วอาจจะพูด ตะกุกตะกักหรืออาจจะ deliver สิ่งที่เราต้องการพูดได้ไม่ดีเท่ากับการเขียนเพราะอาจจะใช้เวลาน้อยกว่าในการคิดแล้วก็เราจะอยู่กับบนความกดดันอะไรต่างๆเนี่ยก็มันต้องใช้เวลาในการ practice มากเหมือนกันนะครับซึ่งถ้าน้องๆเตรียมตัวมาดีเนี่ยเมื่อเข้าสู่เจอคณะกรรมการพี่ๆนะครับในการคัดเลือกณวันนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้น้อง flow ดีที่ดีมากขึ้นนะครับตื่นเต้นน้อยลงนะครับถ้าเรามีประสบการณ์ที่แบบไปสัมภาษณ์ที่นู่นที่นี่มาก็จะช่วยได้เยอะมากเพราะว่าเราจะเข้าใจกับ ความกดดันหรือบรรยากาศในห้องสัมภาษณ์เป็นยังไงนะครับซึ่งก็บางครั้งอ่ะก็จะมีการสัมภาษณ์แบบผ่านออนไลน์ก็ได้เหมือนกันหรือการสัมภาษณ์ณที่ สถานที่หนึ่งนะครับซึ่งก็ขึ้นอยู่กับแต่ละครั้งครับผมก็การันตีไม่ได้เหมือนกันตรงนี้ก็ขึ้นอยู่ว่า ครั้งต่อไปเนี่ยจะเป็นเรายังมีโควิดหรือเปล่านะครับหรือว่าจะกลับมาปกตินะครับซึ่งแนะนำนะครับว่าเตรียมตัวเป็นอย่างดีในตอนสัมภาษณ์นะครับ เราเขียนอะไรมาเราทำประสบการณ์อะไรมาเราต้องการจะช่วย EU อะไรบ้างนะครับเราสามารถ contribute กับองค์กรนี้อย่างไรบ้างก็ถือว่า เป็นการเตรียมตัวที่ดีนะครับเพราะมันจะช่วยเราได้เยอะมากในตอนสัมภาษณ์แล้วก็รู้ในสิ่งที่ตัวเองเขียนรู้ในสิ่งที่ตัวเองรู้แล้วก็ ว่า เรา ทำได้มากแค่ไหนนะครับก็จะช่วยพี่ๆตัดสินใจง่ายขึ้นนะครับ ในส่วนประเด็นสุดท้ายนะครับก็จะมาแชร์ประสบการณ์ทำงานในการทำงานกับฝ่ายการเมืองสหภาพยุโรปนะครับซึ่ง ตรงนี้เนี่ย เวลาประมาณ6เดือนด้วยกันนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่า ถ้าใครสมัครตำแหน่งนี้นะคือเป็นการทำงานที่ดีมากๆนะครับมีประสบการณ์ได้รู้จักองค์กรระหว่างประเทศมากขึ้นได้เห็นนะครับว่า EU เนี่ย ได้ นำนะครับ EU European values มาช่วยส่งเสริมประเทศไทยอย่างไรบ้าง และที่สำคัญที่สุดนะครับ การทำงานกับสหภาพยุโรปเนี่ยเป็นการฝึกงานนะครับที่ได้ค่าตอบแทนที่น่าจะ มากที่สุดที่เคยเห็นมานะครับสำหรับการฝึกงานในประเทศไทยนะครับ ซึ่งในแต่ละปีเนี่ยครับก็จะ ต้องเช็คอีกทีว่าในแต่ละปีนะครับโครงการให้น้องๆค่าตอบแทนนะครับ allowance ในแต่ละเดือนเท่าไหร่นะครับ ซึ่งในตอน ว่าปีปัจจุบันนะครับการสมัครครั้งล่าสุดนะครับ EU ให้ประมาณ 1,100 ยูโรนะครับก็ไปคำนวณกันเองนะครับว่าเท่าณปัจจุบันการแลกเปลี่ยนต่อวันนี้เท่าไหร่นะครับ ซึ่งในแต่ละเดือนก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ก็เขาจะให้rate fix มาประมาณ 1,100 ยูโร จากนั้นก็ ขึ้นอยู่กับ ค่าอัตราแลกเปลี่ยนในแต่ละเดือนนะครับ ซึ่งประสบการณ์นะครับในเรื่องของ อื่นๆเนี่ยเวลามาฝึกงานกับ EU เนี่ยทำให้เราได้รู้เกี่ยวกับการเมืองมากขึ้นนะครับ ฝึกงานด้านการเมืองเนี่ยก็จะต้องติดตามข่าวสารบ้านเมืองมากขึ้นปกติด้วยซ้ำไปนะครับ เราต้องรู้ว่า ในแต่ละวันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ซึ่งตาม job description เลยก็คือนะครับเราต้องทำ press review ทุกวันนะครับว่าสรุปข่าวในแต่ละวันเนี่ย เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ เช่น พวกข่าวการเมืองข่าวเศรษฐกิจนะครับ ข่าวช่วงโควิดแล้วข่าวโคโรนาไวรัสนะฮะข่าว opinion ต่างๆนะครับว่า ทางคอลัมนิสต์เขียนเกี่ยวกับประเทศอย่างไรนะครับ หรือว่าพวกเว็บไซต์ต่างประเทศเนี่ย รายงานข่าวประเทศไทยอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้เราต้องสรุปแล้วก็รายงานไปนะครับ แล้วก็บางอย่างบางครั้งเนี่ยเราก็อาจจะได้มีการเขียน report บ้างนะครับใน specific issue นะครับ ซึ่งการเขียน report นะครับก็ได้รับการ assign มาจากพี่ๆอีกทีนึงว่าเราจะให้เรา research ทางด้านไหน เช่นด้าน การชุมนุม หรือว่าด้าน เช่นเรื่องของ พรรครัฐบาลหรืออะไรเงี้ยการอภิปรายในสภา การอภิปรายไม่ไว้วางใจ การอภิปรายงบประมาณเนี่ยมีประเด็นไหนน่าสนใจ นะครับ หรือการเลือกตั้งทุกครั้งนะครับ เราก็จะรายงานว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ มีผลการเมืองอะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ปกตินะครับที่ฝ่าย สถานทูตอะไรเงี้ยเขาจะให้ความสำคัญนะครับ เพราะเขาต้อง รู้ว่าสถานการณ์ที่บ้านเมืองที่ประเทศที่เขาประจำการเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ในส่วนประเด็นสุดท้ายนะครับ บางที EU ก็จะมีการจัดกิจกรรมนะครับที่ ตามวันสำคัญต่างๆของโลก หรือต้องการที่จะแชร์นะครับ European values นะครับก็จะมีการจัดกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะครับในแต่ละปีนะครับ แต่ว่าเนื่องจากโควิดนะครับการจัดกิจกรรมเหล่านั้นก็มีน้อยลงนะครับ เนื่องจากต้อง practice the social distance measures ต่างๆนะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็น้องๆถ้าเข้ามาในระยะหลังๆ ก็ถ้าโควิดหมดไปนะครับหรือว่า มันดีขึ้นเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสนะครับได้ทำกิจกรรมเหล่านั้นเยอะมากกว่าผมนะฮะก็คือต้องเตรียมตัวกันไว้ให้ดีเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก็ต้องขอบคุณน้องๆครับที่เข้ากลับมาชมวิดีโอนี้นะครับ หวังว่าจะช่วยน้องๆในการเตรียมตัวนะครับนะว่า การสมัครเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็การสัมภาษณ์การสอบข้อเขียนแล้วก็ตลอดถึงการทำงานนะครับ หลังจากได้เข้ามาอยู่ใน EU แล้วนะครับ ก็ขอน้องๆทุกคนโชคดีนะครับ แล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรสามารถ ตั้งปล่อย ไม่ใช่สิ leave the comment ตรงข้างล่างได้นะครับ เดี๋ยวถ้าตอบได้เดี๋ยวจะไปตอบกันนะครับ ก็ต้องขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะครับ สวัสดีครับ